นะครับไปต่อที่การวิ่งรายการใหญ่ฮะบุรีรัมย์มาราธอน 2024 Presented by น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับ ก็จะมีขึ้นในวันเสาร์ 27 มกราคมนี้ฮะ แล้วก็ล่าสุดมีการจัดพิธีต้อนรับคณะนักวิ่งระดับอีลิทที่สันเขื่อนอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีท่านผู้ว่าครับท่านนฤชาโคสาศิวิไลผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ท่านศิวฤทธิ์ศรีบุญเรือง ผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยของสำนักงานจังหวัดบุรีรัมย์พลตำรวจตรีสุรพงษ์อริยมงคล อุปนายกและเลขาธิการสมาคมกรีฑาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์คุณโชติชนกชิดชอบผู้อำนวยการฝ่ายจัดการแข่งขันหรือว่า Race Director ของงานนี้นะฮะงานบุรีรัมย์มาราธอนเนี่ยก็ร่วมให้การต้อนรับครับ กิจกรรมครั้งนี้เริ่มต้นจากหมู่บ้านปรุบุมค่าอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ไปจนถึงอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มาก คือระหว่างทางอย่างที่คุณผู้ชมเห็นครับ พี่น้องบุรีรัมย์เนี่ยโอ้โหยืนสองข้างทางให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น สร้างความประทับใจให้กับนักวิ่งอีลิทแถวหน้าของโลกที่ร่วมงานอย่างชื่นมื่นทีเดียว
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าบุรีรัมย์มาราธอนนี่ได้รับการตอบรับอย่างดีนะคะ บรรดานักวิ่งขาแรงระดับโลกค่ะ ในส่วนของ World Ranking ปีนี้มาทั้งหมด 49 คนนะคะ ก็ชาติหลักๆเลยก็จะเป็นเคนยา เอธิโอเปีย ยูกันดา รัสเซีย รวมไปถึงบรูไนด้วยค่ะ ทางด้านคุณนฤชาโคสาศรีวิไลผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ท่านก็เปิดเผยนะคะว่า ปีนี้เป็นการเปิดฉากงานวิ่งมาตรฐานระดับโลก Global ระยะมาราธอนอย่างเป็นทางการปีแรกในรูปแบบ Night Run มีการเชิญเหล่า elite ชั้นนำจากทั่วโลกที่ได้รับการจัดอันดับอยู่ใน World Ranking มาร่วมงานนะคะ ก็สำหรับบุรีรัมย์มาราธอนค่ะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเลย งานจะเกิดขึ้นวันเสาร์นี้แล้วค่ะ 27 มกราคม
พรุ่งนี้แล้ว
ใช่ค่ะ จะปล่อยตัวที่สนามช้าง International Circuit แล้วก็ไปเข้าเส้นชัยที่สนามช้างอารีนาที่บุรีรัมย์นะคะ ก็มีหลากหลายระยะทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมาราธอน 42.195 กิโลเมตร ปล่อยช่วงเย็นค่ะ 18:30 นาทีจากนั้นเป็นระยะฮาล์ฟมาราธอน 21.1 กิโลเมตร ปล่อยในเวลา 20 นาฬิกา ระยะมินิมาราธอน 10 กิโลเมตรนะคะ ปล่อยตัวเวลา 21 นาฬิกา แล้วก็มี fun run ด้วยค่ะ จะปล่อยตัวในช่วงเวลา 21:45 นาที ทางนี้ทางฝ่ายจัดการแข่งขันเขาก็มีการคาดการณ์นะคะว่ามีบรรดานักวิ่งทั้งชาวไทยต่างชาติรวมไปถึงนักท่องเที่ยวเนี่ยมาร่วมงานมากกว่าแสนคนค่ะ เชื่อว่าเงินสะพัดจะไม่ต่ำกว่า 700 ล้านบาทค่ะ
ก็กระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดแล้วก็ของประเทศไทยด้วยนะครับ
ค่ะ